งานจาก CentralEmbassy เป็นไงบ้างคะ
ดีใจมากครับ ดีใจมากที่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้ผมว่ามันเหมือนได้ทำบุญ เพราะว่าหลังๆผมด้วยค่อนข้างงานที่ยุ่งมากๆแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาไปทำบุญเลย ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบร่วมทำบุญกับทุกคนเป็นสื่อกลางอย่างเงี้ยดีใจมากๆครับ
จริงๆเคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนไหมขนมขนม
ไม่เคยไม่เคยทำจนสำเร็จครับ เคยทำแต่ไม่เคยสำเร็จครับ แต่ว่าครั้งนี้เป็นเออสำเร็จครั้งแรกหรือเปล่า อาจจะอาจจะด้วยไม่ยากมากด้วยครับ
แต่ลีลาเราเยอะมากเลยนะ
ครับธรรมดาครับเป็นคนลีลาเยอะดีครับ ครับผม
ในลีลา
ครับ เน้นลีลา
ตอนแรกเราเก่งๆไหมคะเหมือนแบบว่าคนจะมาประมูลเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนเราดูแบบกังวล
ใช่ตอนแรกอะกังวลเรื่องนี้มากว่าแบบ คนจะมาลงประมูลไหมเพราะเรากลัวว่าแบบ คือเราไม่รู้ว่าคนรู้จักเราเยอะมากแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่คิดอีกแบบหนึ่งก็ไม่เป็นไรอย่างน้อย ถ้ามีคนสัก
ช่วยตอบ
นิดหน่อยก็ก็ดีแล้วครับ
อืม
เพราะว่ามันไม่ไม่มีจำนวนเงินที่มันจำกัดอยู่แล้วครับ
moment เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างที่เขาแบบยอดขึ้นเร็วมาก
หลังเปียกครับพี่
เรียกได้ว่าเดือดเลยนะว่าแบบ
ครับ หลังผมเปียกจริง ๆ เลยพี่ถ้าเปิดตอนนี้คือแฉะ
มือสั่นเลยนะ
สั่นผมสั่นแล้วน้ำลายเหนียวคือแบบคือมันแห้งไปหมดคือมันคือมันช็อกจริงๆพี่คือผมไม่ได้คาดคิดสิ่งนี้
มันเกินที่คิดไว้เนาะ
ใช่ครับ ดีใจมากๆครับ
Heart rate ไปเลยไหม
ผมว่ามีขึ้นเหมือนวิ่ง speed เลยพี่เมื่อกี้
ชอบชอบซีนไหนสุดที่เป็นแฟนคลับอย่างเงี้ยเลยวะ
ใช่ตอนนั้นตอนนั้นเริ่มช็อกแล้ว แล้วก็พอขึ้นหมื่นหรือแบบเอ้ยผมมองมัสเมโล่ในมือแบบหนึ่งหมื่นเลยเหรอ
อ่า
ใช่คิดดีไหมเอ้ยหรือว่าเราไปขายมัสเมโล่ดีวะ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ ดีใจดีใจพอถึงมือแล้วโหมีคนแบบร่วมที่จะทำบุญกับเรา อันนี้ดีใจ เพราะว่าทุกคนแฟนคลับของเราน่ารักมากครับ
ให้ฝากด้วยค่ะมีถึงวันที่เก้าเลย
อ๋อฝากด้วยนะครับ uh, TheWorldinOneBite นะครับ วันที่ห้าถึงวันที่เก้าเลยมีอาหารมากมายเลยนะครับ ชั้นสองถึงชั้นหกเลย ให้มาชิมกันเยอะเยอะแยะมากมาย วันนี้ผมชิมไปแล้ว น่าจะสี่สิบกว่าร้านแล้วตอนนี้อิ่มมากๆครับ ครับผมอร่อยมากทุกร้านครับ
อ่ะล่าสุดกลับมาจากสิงคโปร์เป็นไงบ้างคะ
คำแรกนะครับนึกนึกออกแล้วเหนื่อยครับ แต่ว่าสนุกสนุกไปได้ไปเที่ยวกับน้องๆด้วย แล้วก็ได้ไปเจอแฟนแฟนๆที่นู่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ดีใจครับ
แฟนๆที่นู่นเป็นยังไงบ้างแบบ
โอ้ยน่ารักมากเขาต้อนรับตั้งแต่ที่เอ่อสนามบินเลยนะครับก็จะมีจะจะมีแฟนๆชาวไทยที่บินตามไปด้วยก็น่ารักมากๆครับ
มันเหนื่อยมันเหนื่อยยังไงคะมา
มันเหนื่อยที่สมมุติว่าอ่าเรา entertain มอบความสุขให้เขาเนี่ยเราก็จะมาเหนื่อยแต่ว่าตอนที่เราทำงานเราก็จะเต็มที่เลยครับ
แต่ก็
เราไม่กักครับ
แต่ก็มีไปท่องไปเที่ยว
ไม่ไปเที่ยวครับเหนื่อยแต่ต้องเที่ยวครับเพราะว่า
ไปทั้งที
life balance มันเดี๋ยวมันจะไม่ได้ครับมันต้องเที่ยวบ้างครับ
แต่
ถ้าเกิด
แต่ energy ในคลิปก็ดูคุณไม่ได้เหนื่อยนะดูคุณเต้นยับอยู่
ใช่ไหมฮะผมก็งงว่าผมไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไง คือแต่เนี้ยถ้าพูดตรงนี้เลยนะทุกคนอาจจะไม่รู้ต้องโทษโฟร์ทนะตอนแรกผมจะไม่ออกโฟร์ทบอกพี่ออกไปเลย แล้วผมก็ด้วยความพอไปคุยปุ๊บโฟร์ทมันไปคุยอะไรไม่รู้อยู่ดี มันก็ไปหยิบกะลาแล้วก็มันเป็นกะลาเคาะผมไม่รู้เรียกว่าอะไรแล้วก็พี่แต่พี่เต้นแต่ผมเคาะโอ้เอ้าแล้วทำไมมึงไม่เต้นอ่ะไม่เป็นไรพี่เต้นพี่เต้นเลยพี่เต้นเลย ก็ก็เห็นตามคลิปนั้นเลยครับ
น้องให้ทำอะไรก็คือทำตามน้อง
ทำขัดไม่ได้เดี๋ยวมันงอนครับ
แต่เราก็เต้นแรงเนาะ
เต้นแรงก็ได้เสียชื่อคนไทยอ่ะเธอ เอ้า เราเสียชื่อไม่ได้ถูกปะล่ะ
อ่า
เราไปบอกไทยแลนด์ไปแล้วอ่ะ
อืมก็ต้องเต้นแรงไว้ก่อน
ครับ เต้นแรงไว้ก่อนคนไทยเต้นแรงอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมี fan meet ที่เวียดนามอีก
ที่จะจะมีที่เอ่อไทเปก่อนครับอาทิตย์อ่าวันศุกร์นี้เดินทางแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็เอ่อจะมีที่เวียดนามวันที่สิบห้าครับกับฟอร์ด
เรียกว่าบินเรื่อยๆเลยนะคะ
เรื่อยๆเลยครับผมก็ดีครับมีงานดีกว่าไม่มีงานครับ
จริงๆเราแต่ละแต่ละครั้งที่ไปเราต้องเตรียมอะไรไปฝากแฟนๆบ้างเพราะว่าเออเราอาจจะยังไม่อยากให้มันซ้ำกันหรืออะไร
ใช่มันก็จะมีคุยอ่าด้วยโชว์ที่มันอาจจะมีซ้ำบ้าง แต่ว่าเราจะ adapt แบบตรงนี้ลองเปลี่ยนไหม หรือแบบตอนที่ผมฟอร์ดซบไหล่ผมเปลี่ยนเป็นผมซบไหมหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะบิดตรงนั้นเอา แต่ว่า จะมีเซอร์ไพรส์ในอนาคตเดี๋ยวต้องมีปรับเปลี่ยนอยู่แล้วครับ
มาร์ค fulfill ไหมเวลาที่แบบว่าเราอยู่ข้างบนเวทีแล้วมองไปเห็น
ครับผม
แฟนคลับมาอยู่
fulfill มากครับ ดีใจมากที่บอกว่าเหนื่อยแต่พอขึ้นไปอ่ะมันไม่เหนื่อยครับเพราะว่ามันพอเห็นแฟนคลับที่เขาพร้อมที่จะมาดูเราเราเหนื่อยไม่ได้อ่ะมันต้องไปต่อมันต้องเขา เสียตังค์มาดูเราแล้ว เราก็ต้องตอบแทนเขาเต็มที่อ่ะ
แต่ละโชว์มันคิดยากไหมคะ
มันเหมือนเราโชว์ซ้ำๆบ่อยๆจนมันชินไปแล้ว แต่ว่าเราจะทำยังไงให้คนดูรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ได้อย่างเงี้ยครับเราก็พยายามเนี่ยครับที่ปรับเปลี่ยนกับน้องๆอะไรพยายาม หาท่าเต้นใหม่ๆที่มันแบบไม่ได้pattern เดิมๆครับ
อ่ะอ่ะตรงนี้เห็นว่าจะมี เอ็ม วี อันนี้บอกได้หรือยัง
ครับ
พระเอก เอ็มวีครั้งแรกนะเราอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าทาง ใช่ครับผมก็ นิดนึงฮะ
เขินแล้วเขินแล้ว
<laughs> ครับก็ไม่รู้ทางจีนี่เขาให้บอกหรือยังครับก็เดี๋ยวรอทางเขาปล่อยดีกว่า
จริงๆเราตื่นเต้นไหมกับการเป็นพระเอก เอ็ม วี
ตื่นเต้นตอนติดต่อมาตื่นเต้นเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำอันนี้อยู่แล้ว เคย เคยจะได้ก็ไม่ได้ เคยจะได้ก็ไม่ได้แต่พอครั้งนี้เป็นครั้งแรก
คืออาจจะช่วยมาหลายรอบแล้วเนาะ
ใช่ครับ ก็เลยครั้งนี้มันก็เลยแบบเออพอได้ทำก็อยากลองลองดูครับ
อันนี้ค่ะ
คิดว่าที่ออกมาแฟนๆจะเซอร์ไพรส์
อะไรครับ
แฟนๆจะเซอร์ไพรส์ไหมลุคนี้
แฟนๆจะเซอร์ไพรส์ไหมกับลุคของเราเนี่ยเป็น
อืมคิดว่าเซอร์ไพรส์นะคิดว่าเซอร์ไพรส์ระดับหนึ่งครับ
อืมอันนี้ถ่ายไปยัง
เรียบร้อยแล้วครับถ่ายไปสักสองสองสามอาทิตย์ได้แล้ว
คิดว่ามันจะ on air ประมาณช่วงไหน
ผมไม่รู้เลยอ่ะอยากรู้เหมือนกันแต่ไม่กล้าถามเขา
แต่คือยังพูดอะไรไม่ได้เนาะ
ใช่ครับกลัวไม่รู้ว่าพูดอะไรได้หรือเปล่า
อ๋อ อาจจะจะเวิร์กช็อปซีรีส์มาเป็นไงบ้างคะ
เวิร์กช็อปอ๋อของ Last Twilight ใช่ไหมครับสนุกมากครับแล้วก็เหนื่อยตรงที่ด้วยบทบาท character ผมมันค่อนข้างห่างมากๆตัวนี้แต่ว่าต้องทำการบ้านหนักกับมันมากบวกกับ ถ่าย Only Friends ไปด้วยครับมันก็เลยเป็นสอง character ที่มันไม่เหมือนกันเลยมันก็เลยจะยากตรงเนี้ยครับ
เพราะว่าตอนนี้งานเราเยอะมากๆเลยนะมาร์ค
มีบ้างครับพี่ก็พอพอพอ
โอ้ยไม่เรียกมีบ้างแล้วมั้ง
ก็ก็มีบ้างครับเดี๋ยวไปพูดงานเยอะเดี๋ยวเขาไม่จ้าง
แล้วเราเราหาเวลาพักผ่อนดูแลตัวเองยังไงบ้าง
จ้ะ ครับก็ ก็เสร็จงานอย่างนี้ก็กลับบ้านไอ้ยตอนนี้อยู่คอนโดแล้วก็กลับคอนโดเสร็จปุ๊บผมอยู่น้องสาวก็จะชวนน้องสาวดูคลิปตลกด้วยกัน
อืม
ผมชอบดูคลิปตลกวันหนึ่งดูแป๊บหนึ่งแล้วก็นอนอะไรเงี้ย ได้พักแล้วแค่นั้นพอ
แต่มันยังไม่ได้มีผลกระทบต่อสุขภาพหรืออะไรกับการ
อ๋อไม่มีครับผมกินวิตามินทุกวันครับกลัวกลัวป่วยเหมือนกันแต่ว่าพยายามดูแลให้ได้มากที่สุดฝากผลงานโอเคครับก็ อ่าฝาก Only Friends ด้วยนะครับผมซีรีส์ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็ Last Twilight กำลังจะเปิดกล้องแล้วนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็ fan meet ของพวกผมทั้งเก้าคนนะครับซีรีส์แฟนผมเป็นทางนักเรียนนะครับก็ไปที่ไหนก็ติดตามทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ